เดี๋ยวมาแกะอันนี้กัน โอเค มีหลายชั้นแล้วก็ แกะชั้นนี้อีก เดี๋ยวเราใช้แค่นี้ก่อน พอมีเล็บแล้วมันยากนิดนึงอะทุกคน เสร็จแล้วหนึ่งอัน อันแรกมันจะยังแบบว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มฝึก เดี๋ยวเราจะมาทำอันที่สองดูว่ามันจะดีกว่านี้ไหม ทั้งหมดนี้คือ 5 ชิ้นได้จากดิน 1 ก้อน ใหญ่ เดี๋ยวเจนจะพักทั้งหมดนี้ไว้คืนนึงรอให้มันแห้งสนิท แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาลงสี อ๋อไม่ก่อนลงสีเราจะใช้กระดาษทรายขัดก่อน เดี๋ยวเจนต้องไปหา ดูกระดาษทราย ก็เดี๋ยวเรารอดูตอนที่มันแห้ง อันนี้เจนสั่งซื้อเครื่องทำวาฟเฟิลมาใหม่ อันนี้เป็นเครื่องวาฟเฟิลยี่ห้อ Silver Star อันนี้วันนี้เราก็เลยจะทำเป็น ครอฟเฟิล ไม่แน่ใจว่า เรียกชื่อถูกหรือเปล่า ครอฟเฟิลก็คือการเอาครัวซองเอามาแบบใส่ในนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทับครัวซองลงไป อันนี้เขาบอกว่าสามารถใช้ได้กับเตาทุกชนิดเลยนะ ที่บ้านเจนเป็นเตา induction ก็สามารถทำได้ เดี๋ยวเราจะลองทำกัน หน้าตาน้องเขาเป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นแบบ ไม่ใหญ่มาก เนี่ยประมาณแค่ ฝ่ามือเจนเอง ก็มีน้ำหนัก ไม่กองแกงนะ คือแบบว่าคุณภาพดี ด้านใน มีตัวล็อก แบบนี้ อันนี้ร้านครัวซองครัวใจ เจนสั่งเป็นแบบครัวซองสำเร็จรูปแช่แข็ง แบบนี้มา สูตรที่เจนซื้อมาคือครัวซองเนยสด อันนี้เป็นแบบเนยนำเข้า เดี๋ยวเราจะต้องเอาน้องเขาออกมาทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องให้เขาแบบว่าคลายความเย็น ตอนนี้คือเจนไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ในการทำ กำลังหาข้อมูลอยู่แต่ว่ามันแบบ หาไม่ค่อยเจอ ตอนนี้ครัวซองของเราน่าจะได้ที่แล้ว มีความแบบดึงดึงยุ่นยุ่นแหละ 6 ละกัน มันไหม้ปะวะ อุ้ยด้านนี้ไหม้อ่ะ โอเค ครั้งแรกมันมักจะมีความผิดพลาด อุ้ยแต่ด้านนี้สวยอยู่นะ แสดงว่าเราแบบวอร์มเตาเขาร้อนเกินไป เอาใหม่ โอ้ยเสียดายจังเลยอ่ะ เจนใช้เบอร์เบาสุด โอ้ยชิ้นนี้จะเสียไม่ได้นะ ไม่งั้นต้องเอาออกมาทิ้งไว้ใหม่ แล้วเราก็ต้องขยันเปิดดู อุ้ยอุ้ยอันนี้ดูสวยงาม อันนี้เจนปรับมาใช้แค่เบอร์3นี่ สีกำลังสวยเลย มันกรอบแล้วมันก็หอมมากเลยทุกคน เดี๋ยวเจนจะลองชิม อันนี้คือเจนทำแบบว่าครัวซองแบบเพลนๆเลยไม่ได้ใส่อะไรเลย ถ้ามีพวกน้ำตาลกรอบๆหวานๆใช่ป่ะ หรือไม่ก็พวกไซรัป เมเปิลไซรัป หรือว่าฮันนี่อะไรเงี้ยราดลงไปอ่ะ น่าจะอร่อยมาก เดี๋ยวรอบหน้า กรอบมาก เจนทำโกโก้มากินกับครัวซอง เฮ้ย เจนชอบกินมากกว่าแบบครัวซองที่เป็นแบบครัวซองจริงๆอ่ะ อร่อยมาก เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วที่เจนปั้น clay art ไว้ มันไม่สวยงาม เพราะว่าเจนน่าจะซื้อแบบว่าดินปั้นผิดประเภท มันก็เลยออกมาหน้าตาเป็นแบบไม่สวยงามเลย ก็เลยเอามาวางโชว์ไว้ตรงนี้เล่นๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำใหม่อยู่แล้ว เนี่ย คือมันมีการยุบตัวแล้วมันก็ไม่แห้ง คือเจนปล่อยทิ้งไว้แบบหลายวันมากเป็นอาทิตย์มันก็ไม่ยอมแห้ง แล้วมันก็แบบยุบตัวลงเรื่อยๆอ่ะ คือแบบเนี่ยที่จริงอ่ะขอบมันจะแบบเนียนใช่ป่ะตอนที่เราทำเสร็จแรกๆอ่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง พอทิ้งไว้ทิ้งไว้มันก็เริ่มแบบว่ามันเหี่ยวลงแบบเนี้ย เพราะว่าไอตัวดินตัวเนี้ยมันเหมือนผสมกาวแล้วก็แบบมีความชื้นอยู่ในตัวของมันอ่ะ มันก็เลยทำให้มันไม่อยู่ทรงแล้วก็แห้งช้ามาก แล้วก็เนี่ยเกิดการยุบตัวแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้ดินตัวเก่าอะทำเล็กๆแบบเนี้ยมันโอเค แต่ว่าเห็นปะข้างหลังตรงเนี้ยก็ยังยุบเลยเนี่ย มันยุบลง รอบนี้ก็เลยจะเอาใหม่ อันนี้คือดินที่เจนซื้อมาใหม่2ตัว แต่เดี๋ยววันนี้เจนจะลองใช้เป็นตัวนี้ก่อน หวังว่ารอบนี้จะสำเร็จแล้วก็ไม่พังเหมือนรอบที่แล้ว โอ้ยดินอันนี้มันก็เปียกนะทุกคน แต่ว่า มันเหมือนมันเหนียวน้อยกว่าไอ้ยี่ห้อเก่าที่เจนใช้อ่ะ ยี่ห้อเก่าอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะรู้เลยว่ามันแบบ มันเหมือนเหนียวกาวมาก แต่อันนี้คือแบบมันไม่ติดมืออ่ะ ทีนี้เรียบร้อยประมาณนี้ มารอบนี้เสร็จเรียบร้อย ได้3ชิ้นนี้ อันนี้เจนทิ้งไว้แบบ2วันเต็มๆเลย ก็คือแห้งสนิท แล้วก็สิ่งที่เจนคิดไว้แล้วว่ามันต้องเกิดขึ้นกับอันนี้ก็คือ มันต้องหลุดออกจากกันแน่ๆเลย ซึ่งมันก็หลุดจริงๆ แต่ถ้าเราไม่ขยับมันเยอะมันก็ไม่หลุด เนี่ยเดี๋ยวพวกตรงที่มันแบบเป็นขรุขระแบบนี้ เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทรายขัดให้มันเรียบขึ้นอีกนิดนึง เนียนขึ้นนิดนึง ไม่ค่อยมีแบบที่มันเป็นขรุขระขรุขระแหละ เจนจะใช้ตัวนี้ น้ำยาเคลือบชนิดเงา อันนี้เจนสั่งซื้อมาจากใน Shopee
ด้านของเสี่ยโป้หรือแบบใครก็ตามเนี่ย โป้นะครับแต่ก็ นะครับ
หลังจากที่ทาเคลือบไปก็รอให้มันแห้ง มันก็จะมีความเงา อันนี้จะมองไม่ค่อยเห็น นี่ มีความเงาขึ้น แล้วก็จะมีความแบบ ผิวมันจะหนืดๆเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เหนียว แต่ว่ามันจะแบบแค่หนืดๆเป็นเงาๆ ตอนแรกที่มันหลุดออกจากกันใช่ปะ พอทาเคลือบเงาอ่ะ แล้วเจนก็เอาไปติด มันก็อยู่เลย ไม่ต้องทากาว เพราะไอ้ตรงน้ำยาเคลือบอ่ะ มันมีความเหนียวเหมือนกาวนิดนึงอ่ะ มันก็เลยอยู่เลย นี่พอมาอยู่แบบเซตอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแบบน่ารัก อุ้ย อันนี้ใหญ่ไป เนี่ย เอาไว้วางแบบนี้น่ารักเลย หรือว่าเราจะไว้อย่างนี้ก็ได้